สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 20-26 กันยายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนจะมีความจริงจังในตัวเองนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่ทำงานคล่องตัว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ ก็จะเหมาะกับท่านที่เป็นผู้นำองค์กร หรือว่าเป็นผู้บริหารนะคะ งานราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ เรื่องของการปกครองต่างๆ อันนี้ก็เหมาะนะคะ หรือกระทั่งท่านที่เปิดกิจการส่วนตัวทำธุรกิจฉายเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มองเห็นชัยชนะ มองเห็นหนทางของอนาคตได้มากขึ้น มีโอกาสเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆ หรือว่ามีเกณฑ์วางแผนขยับขยายให้ใหญ่โต หรือว่าสามารถฝันต่อได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จเข้ามาด้วย ได้รับข่าวดีด้วยนะคะ การงานนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปภาพรวมคุณก็จะแก้ปัญหาได้เก่งเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้จะใช้ปัญญาทำให้ทุกเรื่องอุปสรรคทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินนะคะจะไม่เด่นมาก แต่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ไม่ขัดสนมากนักนะคะ มีกินมีใช้ รู้จักเก็บรู้จักออมประหยัดได้ดีนะคะ ให้ห่างจากเรื่องการพนันนะคะ เรื่องของสิ่งที่มีข้อมูลน้อย ข้อมูลไม่ชัวร์นะคะ ก็อย่าไปลงทุน หรือว่าไปลงขันร่วมหุ้นด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เอาใจใส่สุขภาพมากขึ้น แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆ ความเจ็บป่วยนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวก็จะหายขาดได้ง่าย ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจให้ระวังเรื่องคนมาหลอกลวง หรือว่าทำให้เครียดนอนไม่หลับแบบนั้นมากกว่า คนโสดนะคะ ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ ทำให้คนอยากรู้จักหรือว่าอยากพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่โปรยเสน่ห์เพิ่มเติมอีกนะคะ อาจจะมีคนแอบปลื้มแอบชอบแอบสนใจคุณก็ได้นะคะ หรือบางคู่นะคะ ก็จะมีความรักที่หนักแน่นลงตัวมากขึ้น จริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ